คลื่นคลื่น <laughs> ลูบคลำ นึกว่าชนะสงครามแล้วจะถือว่าพวกเจ้าเอาชนะข้าได้อย่างนั้นสิ <laughs> ดูดพลังป้ายเก่าๆของคนที่ตาในสงครามพวกนี้ พลังดุร้ายของพวกผีมีประโยชน์ต่อข้านัก ใต้หล้ายังมีใครขวางข้าได้อีก นี่เป็นไพ่ตายของเจ้าอย่างนั้นเหรอ เฉินเช่อ ฮะ ตวนมู่หลิวเย่ เซียนหยวนทั่ว พวกเจ้าหาที่นี่เจอได้ยังไง
<laughs> โง่นะ ถ้าไม่ใช่เพราะข้าตั้งใจปล่อยเจ้า เจ้าคิดว่าลำพังฝีมืออย่างเจ้าจะหนีออกมาได้ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
ชิด ชิง เฉินเช่อ ความแค้นทั้งหมดสะสางให้จบในวันนี้เลยก็แล้วกัน ให้จบอย่างนั้นเหรอ <laughs> ตลกสิ้นดี พวกเจ้าเข้าใจผิดไปแล้วล่ะ ข้าต่างหากล่ะที่จงใจให้พวกเจ้าตามข้ามา ใครกันแน่ที่ตกหลุมพราง โอ้ ชิง จุ จุ เป็นไปได้ยังไง แค่การโจมตีในครั้งเดียวก็ ดึงออก
เจ้านี่ดูถูกกระบี่สวรรค์เกินไปแล้ว แถมยังประเมินค่าต่ำไปซะด้วย <laughs> และนี่ก็คือจุดจบที่ข้ามอบให้กับศัตรูยังไงล่ะ
จึง
<laughs> ในที่สุดก็จบลงสักทีนะ เฮ้อเหนื่อยจัง
ลำบากเจ้าแล้วนะ
วันนี้จะเว้นให้เป็นกรณีพิเศษ ให้เจ้าได้กอดข้านานขึ้นหน่อยก็แล้วกัน
ได้ตัวติดกันกับเจ้าแบบนี้ มันคือความปรารถนาสูงสุดในชีวิตของข้าแล้วแหละ ก้มตัวลง ท่านพี่ ท่านอยู่ที่ไหน ตื่นขึ้น
น้องชายข้ากำลังเรียกหาข้าเหรอ
น้องชายที่เป็นห่วงท่านพี่ที่สุด ได้รีบมาช่วยท่านพี่แล้ว เฮ้ย ทำไมพอถึงช่วงเวลาสำคัญทีไรเป็นอย่างนี้ทุกทีเลย ปวดใจ ศิษย์พี่ท่านคงไม่ได้ให้พวกข้าเราอยู่ในป่าเพื่อรอโอกาสนี้หรอกใช่ไหม พูดเบาๆ เจ้าทึ่ม รอโอกาสโจมตีต่างหากล่ะ ไม่ใช่ตอนนี้สั้นหน่อย นี่ ศิษย์พี่อย่าได้ตบข้าเลยนะ นะ ท่านพี่ตื่นแล้ว ท่านพี่ท่านต้องมารับแทนข้านะ
กล้ากวนข้าจนตื่น อยากตายนักหรือไงฮะ
ศิษย์พี่อย่าเพิ่งไป เอาข้าไปด้วยสิ <laughs> หน้าบวมจนจะกลายเป็นหมูอยู่แล้ว สงสัยคงหาเรื่องใส่ตัวอีกสิท่า
ฝันฝันดีใจขนาดนี้ คงเพราะว่าแม่ชนะกลับมาใช่ไหมล่ะ
ท่านแม่ ข้าโตแล้วนะ ท่านไม่ต้องมาลูบหัวของข้าแบบนี้อีก หลบออก
ไอ้เจ้าเด็กคนนี้เนี่ย แม่ต้องลำบากขนาดไหน กว่าจะเลี้ยงดูเจ้ามาจนโตป่านนี้หึ เจ้ากลับทำกับแม่ อย่างนี้น่ะเหรอ แล้วก็เจ้าด้วยเสี่ยวเฟิง
เออ ทำไมเป็นข้าอีกแล้วล่ะ ศิษย์พี่ ท่านต้องช่วยข้านะ ไม่รู้ไม่ชี้ นั่นล่ะ ดูเหมือนว่าบรรยากาศภายในครอบครัวจะกลับมาเป็นปกติแล้วสินะ
มาคิดดูดีๆแล้วก็นานแล้วนะ ที่ไม่ได้ทำอาหารแบบจริงๆจังๆสักที โรยเกลือ
ว้าว หอมมากเลย นี่เป็นอาหารบ้านเกิดของฮูหยินเลยขอรับ เย่ซางไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
อาหารบ้านเกิด เรียกแบบนั้นก็ได้นะ อาหารชนิดนี้มีชื่อว่าปิ้งย่าง
ปิ้งย่าง เป็นชื่อที่ตรงตามตัวเลยแฮะ
วันนี้เย่ซางหาปลามาอย่างยากลำบาก ข้าจะให้เจ้าลองชิมเป็นคนแรกก็แล้วกันดีไหม
หลิวเย่ พวกข้ากลับมาแล้ว
หาอาหารได้ไม่เลวเลยแฮะ ทีนี้ก็รอดูข้าก็แล้วกัน
ฟิง ฮองเฮาไม่แปลกที่เป็นหัวหน้าแม่ครัวผู้มีความสุขอันดับที่หนึ่ง เมียข้าน่ารักจริงๆ ฝ่าบาททรงสงวนท่าทีอาการคลั่งรักไว้หน่อยเถิด ที่นี่ยังมีเด็กอยู่ด้วยนะพะยะค่ะ ไม่สนแม้แต่น้อย ตั้งใจกินปลา อร่อยจริงๆเลย ว้าว สู้ กลับด้าน
จริงด้วยสิ สางน้อยทำไมไม่เห็นฝันฝันอยู่ด้วยกันกับเจ้าล่ะ
ฮูหยินเรียกข้าว่าซางน้อย
สางน้อยทำไมล่ะ
อ๋อใช่ขอรับ วันนี้ซางน้อยไม่ได้ไปกับนายน้อยฝานนะขอรับ เหมือนว่าเขาจะไปล่าสัตว์กับนายน้อยหลิวเฟิงนะขอรับ พวกข้ากลับมาแล้ว จนตรอก
พวกเจ้าสองคนไม่ได้ไปล่าสัตว์หรอกเหรอทำไมดูแล้วอย่างกับเพิ่งหลบหนีอะไรสักอย่างมาเลยล่ะ
ถ้าไม่ใช่เพราะเสี่ยวฝานไม่อวดเก่ง อยากฝึกตามป่าเขาก็คงไม่ต้องเจอกับฝูงหมาป่ายังดีที่พวกเราวิ่งได้เร็ว ปล่อยออก กระโดด ครั้งนี้น่ะเป็นอุบัติเหตุต่างหากล่ะ คาดไม่ถึงว่าจะกล้ามารังแกลูกข้า ข้าว่ายังขาดวัตถุดิบทำอาหารอยู่พอดีเลย มู่เฟิง พวกเราออกไปหาเนื้อหมาป่ามาเพิ่มกันเถอะ เอ๊ะ ได้พะยะค่ะ มาแล้วพะยะค่ะ
จนปัญญา จริงๆเลยนะ นิสัยของเจ้าฝานน้อยก็ได้มาจากเจ้านั่นแหละ กล้าไปฝึกซ้อมที่รังหมาป่าเนี่ย ฟิว จิ๊บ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  นึกไม่ถึงเลยว่าจะมีข่าวใหม่มาเร็วขนาดนี้ ยังดีที่เจ้านายน้อยเป็นคนมองกันไกลไม่อย่างนั้น
อิ่มจัง ครอก ฝีมือการทำอาหารของท่านพี่ช่างล้ำหน้าไปอีกขั้นจริงๆ ถ้ายี่เอ๋อได้มาลองชิมคงจะดีกว่านี้แน่ หลิวเย่ เจ้าก็กินอีกเยอะๆเลยนะ เย่เอ๋อ อันนี้ก็รสชาติไม่เลว เย่เอ๋อ เจ้าลองชิมอันนี้ดูสิ
จะบ้าตายเซียนหยวนทั่วเนี่ย จะป้อนก็ต้องมีขอบเขตบ้างสินะ เจ้าน่ะ เจ้าคิดจะทำให้ข้าพุงแตกตายไปแต่งเมียใหม่อย่างนั้นเหรอ
ข้าก็อยากโดนป้อนเหมือนกันนะยี่เอ๋อ ท่านอาไม่สนใจเจ้าหรอกนะ
เจ้านายน้อย ทะเลสาบหลิวหมิงส่งข่าวมาแล้ว อะ ทะเลสาบหลิวหมิงเหรอ หรือว่า ที่นั่นจะมีเขาลางอะไรในชาตินี้จริงๆอย่างนั้นน่ะเหรอ
เกือบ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  ช่วงนี้เจ้าคงจะเหนื่อยมากเลยสินะ หลับสนิท ฟาบอส ข้างหน้าอีกไม่ไกลจะถึงที่หมายของเราแล้วพะยะค่ะ หมู่บ้านหลิวหมิงพะยะค่ะ รู้มาสักพักแล้วว่าผู้ที่สอดแทรกเข้าไปในหมู่บ้านเป็นใคร ชู เบาๆหน่อย หลิวเย่เพิ่งจะหลับไปได้ไม่นาน ถึงหมู่บ้านหลิวหมิงแล้วคงจะห่างจากทะเลสาบหลิวหมิงไม่ไกลแล้วล่ะ ภูมิประเทศของทะเลสาบหลิวหมิงมีความอันตรายสูงมาก หมู่บ้านจะเป็นที่สุดท้ายที่ทหารมาพักผ่อน กลัวแต่ว่าคนจะเยอะมากจนวุ่นวายไปแล้วนะสิ ใช่เพคะ ตอนนี้ในหมู่บ้านคนดีคนเลวปะปนกันยุ่งไปหมดแล้ว อิทธิพลของแต่ละฝั่งต่างก็พากันคิดจะลองเสี่ยงแสวงโชคกันทั้งนั้น โชคเหรอ เพียงแต่ชาตินี้มีอาวุธวิเศษที่ต่างก็ขึ้นอยู่กับการดลบันดาลสวรรค์และโลก โอ้ย แต่เกือบทุกคนที่จะเอาชนะอาวุธวิเศษน่ะ ท้ายที่สุดแล้วต่างก็ต้องพบกับจุดจบที่ไม่ดีทั้งนั้น ตอนนั้น ถ้าไม่ใช่เพราะว่าหลิวเย่ยอมแพ้กระบี่สวรรค์แล้วล่ะก็ กลัวว่าเซียนหยวน ของข้าคงจะพบกับชะตาอีกแบบหนึ่งเป็นแน่ หลิวเย่และหอชัยหมีต่างก็จำเป็นต้องการเวลาพักผ่อน บอกกับทุกคนว่าหลังเข้าหมู่บ้านไปแล้วจะทำอะไรต้องระวังตัวให้รอบด้าน แล้วก็ไม่ต้องเรียกฝ่าบาทอีกแล้วล่ะ แผนการในครั้งนี้ หอโม่โหลของข้าก็คือกำลังหลัก ต่อไปก็ให้เรียกข้าคล้ายๆกับนางเรียกข้าว่าเจ้านายเถอะ ขอรับเจ้านาย ข้าน้อยจะรีบทำตามคำสั่งเดี๋ยวนี้ หมู่บ้านหลิวหมิง
เสียงดังจังตอนนี้ถึงไหนแล้วล่ะ ลืมตาปล่อยลง
ตอนนี้ถึงในหมู่บ้านหลิวหมิงแล้ว โรงเตรียมที่พวกเราจะพักอยู่ด้านหน้านี่เอง
ตั้งชื่อได้ไม่เลวเลยแฮะลองเตรียมโม่เหรอ
ปึ้ง รุงริงรุงริง
พวกเจ้าออกไปให้พ้นหน้าข้าเดี๋ยวนี้ เออ ดูไปแล้วที่นี่เนี่ยคลึกคลื้นใช่ย่อยเลยนะ บอกแล้วยังไงล่ะว่าในร้านน่ะคนเต็มแล้วยังกล้าที่จะลงมือต่อหน้าข้าอีกอย่างนั้นเหรอ ต่อกรกับพวกอวดดีอย่างพวกเจ้าน่ะข้าไม่เคยไว้หน้าหรอกนะ เอ๊ะ อาจารย์พวกท่านมาแล้ว มู่เสียเจ้าไม่ได้อยู่ที่หมู่บ้านตระกูลมู่แล้วหนีมาทำอะไรที่นี่ เจ้าเด็กขี้แยคนนี้
ที่เป่ยเจียงตอนนั้นที่เห็นแผนการที่เจ้าตอบจดหมายกลับมา ข้าก็ได้จัดการให้นางมาที่นี่ก่อนเพื่อเตรียมการรอ
เจ้านายโม่โหลมู่เสียคารวะนายท่าน
เจ้าเด็กคนนี้จะมาเขินข้าแบบนี้ได้ยังไง รีบตามอาจารย์ของเจ้าไปเถอะ
เจ้าเป็นคนปราดเปรื่องแบบนี้ทำไมยังทำตัวเป็นเด็กไม่รู้จักโตแบบนี้อยู่อีกล่ะ ที่ไหนกันเจ้าคะ ตอนนี้ข้าเป็นเถ้าแก่แห่งโรงเตี๊ยมโม่โหลแล้วนะเจ้าคะ
เจ้านาย ท่านให้เด็กสาวคนนี้มาเกี่ยวพันกับหอโม่โหลของเรา ท่านเอาจริงใช่ไหมขอรับ อย่าพูดแบบนี้เลยนะ ยังไงซะนางก็เป็นน้องสาวของเจ้านะ ทำงานได้เด็ดขาดรวดเร็ว ตั้งแต่ที่หมู่บ้านตระกูลมู่ตอนนั้นข้ารู้สึกอยากได้นางมาเป็นพวกพ้อง เพียงแต่นึกไม่ถึงเลยว่าจะโดนหลิวเย่แย่งไปซะก่อน เลยได้เข้าไปอยู่ที่หอชัยหมี จริงๆแล้วน้องเล็กมีความสามารถเกินคนอื่นก็จริง แต่นางก็มีข้อด้อยที่ร้ายแรงเกือบถึงแก่ชีวิตอยู่เหมือนกัน นี่เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมน้องเล็กจึงกราบไหว้องค์ฮองเฮาให้เป็นอาจารย์ตั้งแต่ครั้งแรก นางไร้แรงต่อต้านต่ออาหารต่างๆนะ อ๋อ กินจุที่สุด ยังจำได้เลยว่าร้านอาหารมีความสุขเป็นอันดับหนึ่งนั่นน่ะ ก็เพราะนางเป็นลูกค้าที่มาอุดหนุนทุกวัน สมาชิกระดับจักรพรรดิ ก็เลยยกรางวัลให้นาง ชื่อว่ารางวัลอะไรนะ สมาชิกระดับจักรพรรดิ ฝากตัวให้องค์ฮองเฮาเป็นอาจารย์แต่นึกไม่ถึงเลยว่ามีครั้งหนึ่งที่นางตามท่านพ่อเข้าวัง
ลอย
ดันถูกกลิ่นหอมของอาหารที่โชยออกมาจากห้องเครื่องดึงดูดเอาไว้
หอมจังเลย นี่เจ้าเป็นใครกันเนี่ย
มิน่าล่ะ หอโม่โหลน่ะ พักนี้ค่าใช้จ่ายอย่างบานเลย ข้าคงไม่ได้หาเรื่องใส่ตัวหรอกใช่ไหมนะ
เอ้ยเหรอ ข้าก็ว่าแล้วว่านี่ใครกัน แอบมาพูดลับหลังคนอื่น ให้ดูไม่ดีนี่เอง ที่แท้ก็คือ เจ้าพี่ชายได้ประโยชน์
ใจสลาย
ไม่ต้องมาสนใจเขาแล้วล่ะท่านอาจารย์ พวกเรารีบเข้าไปข้างในกันเถอะ พยักหน้า ท่านพี่ อาซอ คุณหนู พวกเจ้ามากันได้ยังไง
ยี่เอ๋อ เจ้ามาได้ยังไง ที่นี่อันตรายมากนะ
เมื่อกี้หนีไปไหนแล้วล่ะ เจ้าคนเห็นผู้หญิงที่ดีกว่าเพื่อนน่ะ
ค่อยๆกระดึบกระดึบ
นี่ เจ้าสองคนคิดจะทำอะไร
ตกใจอย่างแรง พวกเจ้ากล้าหาเรื่องพวกข้าอย่างนั้นเหรอ ตัวสั่น พวกข้าเป็นถึงองครักษ์ของราชสำนักเป่ยเจียงเชียวนะ
สุนัขรับใช้ทั้งสองแห่งเป่ยเจียงกล้าอวดดีขนาดนี้เลยเหรอ งั้นดูว่าข้าจะ
ยังกล้าลงมือกับคนของราชสำนัก พวกเจ้ารอรับความตายได้เลย
คนกล้าหาญอย่างพวกเจ้าอย่าหนีไปสิ
หลิวเย่ เมื่อกี้พวกเขาพูดถึงราชสำนักของเป่ยเจียง
ตงฟังหลางมัวแต่ยุ่งอยู่กับการบริหารประเทศคงหาเวลามาที่นี่ไม่ได้ รอซุ่มดูความเคลื่อนไหวไปอย่างเงียบๆชั่วคราวก็แล้วกัน อร่อย ฝีมือการทำอาหารของอาจารย์ไม่เป็นสองรองใครเลยจริงๆ
ฮ่องเต้กับฮองเฮาก็อยู่ เจ้าช่วยรักษากริยามารยาทหน่อยได้ไหม
งั้นข้าจะรีบกินนะ
มันใช่ประเด็นไหมเนี่ย
ไม่ฟังไม่ฟัง
พอได้แล้ว เรื่องที่สั่งไว้ทำได้ดีมาก ให้นางกินให้พอใจเถอะ ใจลอย หลิวเย่ เจ้าคิดอะไรอยู่เหรอ
สัตราวุธปรากฏ เจ้าว่าจะเป็นเหมือนตอนกระบี่สวรรค์หรือไม่ ต้องมีคนตายมากมาย
กำหมัด นี่คงเป็นสาเหตุที่พวกเรามาที่นี่สินะ เย่เอ๋อ เจ้าดูผู้คนที่เดินไปเดินมาบนถนนสิ พวกเขาต่างก็อยากได้สัตราวุธ เพื่อขึ้นสวรรค์ได้ในก้าวเดียว แต่พวกเราไม่ใช่ พวกเราแค่หวังว่าพลังเหล่านี้จะถูกควบคุมไม่ให้กลายเป็นอาวุธทำร้ายคน ดังนั้นเย่เอ๋อไม่ต้องคิดมากไปนะ พวกเราทำให้สุดความสามารถปล่อยให้เป็นชะตาฟ้าลิขิตเถอะ เปรี้ยง เกิดอะไรขึ้น เจ้าของโรงเตี๊ยมชั่ว ของพวกเจ้าอยู่ที่ไหน รีบตามออกมาเดี๋ยวนี้
เสียงดังเอะอะอะไรกัน
เงยหน้า <laughs> ในที่สุดก็เจอเจ้า คืนนี้ข้าจะคิดบัญชีกับเจ้าให้สาสม องค์ชายแห่งเป่ยเจียงของข้ามาถึง ดูซิว่าเจ้าจะยังจองหองอีกหรือไม่ ระวัง บีบคอ เมื่อกี้พวกเจ้าเรียกน้องสาวของข้าว่าอะไรนะ กล้าพูดอีกทีไหม หวาดกลัว ปากแข็งไม่ยอมกันแต่ในใจก็ยังเป็นห่วงน้องสาว
ช่างเถอะ กินข้าวสำคัญกว่า
หยุดนะ ชาวบ้านที่ไหนกล้าเหิมเกริมต่อหน้าข้า
ข้าก็คิดว่าใคร ถ้าไม่รู้คงคิดว่าเป็นราชาหมาป่าแห่งเป่ยเจียงมาซะอีก ลุกขึ้น
ตวนมู่หลิวเย่เหรอ เป็นพวกเจ้านี่เอง
องค์ชายที่ถูกเนรเทศจนตกต่ำทำได้แค่วางอำนาจในที่ชนบทห่างไกลอย่างนั้นสินะ
ผู้หญิงคนนี้ กลืนน้ำลาย ที่ข้าต้องตกต่ำถึงเพียงนี้ก็เป็นเพราะนาง ลุกขึ้น อ้าว เป็นสหายตรงฟังนี่เอง ขอโทษที่ไม่ได้ให้การต้อนรับ มู่เฟิง ยังไม่หยุดและหาที่นั่งให้สหายตรงฟังอีกเลย ขอรับประมุข เชิญทางนี้ ไอ้พวกตัวซวย เข้าขากันดีนะ คิดจะทำอะไรอีกล่ะ
ทำไมคราวก่อนแพ้พวกเราล่ะ ถึงกับไม่กล้ากินน้ำชาของพวกเราเลยล่ะ
ตวนมู่หลิวเย่อย่าเพิ่งดีใจไป
ไหนๆก็เจอกันแล้ว งั้นก็มาคิดบัญชีกันเส้นเลยสิ
เจ้าจะทำอะไรนะ
อย่าใจร้อนไปเลยนะ ข้าแค่คิดอยากได้ค่าชดเชยนิดหน่อยเอง
จึง ฮะเยอะขนาดนี้เจ้าคิดจะปล้นกันหรือยังไง
เจ้าคิดจะเบี้ยวอย่างนั้นเหรอ
ได้ ข้ายอมแล้วอย่าลงมือนะ ฝากไว้ก่อนเถอะ
ข้าวของในร้านที่พังเสียหายต้องชดเชยให้ตามราคาเดิมด้วยนะ ยังไม่หมด
หดหู ลงชื่อเสร็จแล้ว มู่เสีย รีบไปเตรียมห้องพักให้สหายตรงฟังสิ
เชิญทางนี้
ทองอาราม ดูเหมือนว่าตรงฟังโม่จะมาเพราะสัตราวุธทะเลสาบลิวมิงเหมือนกัน
พวกเราควรชิงมาครอบครองเอง ดีกว่าปล่อยให้คนอย่างเขาได้ไป แบบนี้คงไม่ถือว่าพวกเราไม่ทำตามความตั้งใจเดิมหรอกนะ ชิง ช่วงที่ข้าไม่อยู่ หลิงซินเจ้าคงเหนื่อยแย่เลย ที่ต้องดูแลร้านค้าต่างๆ หลิงซินเป็นสาวใช้ของคุณหนู การช่วยแบ่งเบาภาระของคุณหนูจึงเป็นหน้าที่ของข้าอยู่แล้ว ตอนนี้กิจการร้านอาหารและร้านเสื้อผ้ากลับมาเป็นปกติแล้ว ตั้งแต่สงครามสงบลง สาวใช้อะไรกันล่ะ พวกเราเป็นครอบครัวเดียวกันต่างหาก ข้าไม่อยู่เจ้าก็คือเจ้าของร้านค้าทั้งหมด คุณหนู คุณหนูคือครอบครัวของหลิงซินตลอดไปเจ้าค่ะ เงียบเชียบ อะไรนะ ตงฟางโม่รีบร้อนพาผู้คนลงเขาไปแล้วอย่างนั้นเหรอ
ใช่ และตอนนี้ตามถนนหนทางก็มีคนปล่อยข่าวปลอมของสัตราวุธเทพทะเลสาบริวหมิงไปทั่ว กลุ่มอิทธิพลในหมู่บ้านก็ออกไปแล้วด้วย
ทำไมถึงได้เกิดเรื่องราวขึ้นมากมายภายในคืนเดียว ได้ยินว่ากองกำลังที่ลงเขาไปเป็นเวลานานกลับมาแล้ว แต่ไม่ได้อะไรกลับมาด้วย ข่าวลือเรื่องสัตราวุธเทพก็เลยพูดกันหนาหูขึ้น
ว้าว ไม่ต้องเสี่ยงภัยขึ้นเขาดีจังเลย ง่วงจัง ท่านพี่งั้นพวกเราก็ควรกลับบ้านได้แล้วสิ ยี่เอ๋อยังอยู่ตรงนี้ เจ้ารักษาภาพลักษณ์หน่อยสิ ว้าย ลืมไปเลย ว่ายี่เอ๋ออยู่ตรงนี้ด้วย <laughs> ฮ่าฮ่า ช่วงนี้ต้องเดินทางหามรุ่งหามค่ำข้าก็เลยรู้สึกง่วงเนอะ แก้ตัวพลวัน
ไม่เป็นไร คุณชายหลิวเฟิงทำตัวตามปกติเถอะ ส่งชา
หลิวเย่ เจ้าคิดว่าพวกเราควรจะทำยังไงต่อไปดี
ต้องเห็นด้วยตา ข้าอยากไปดูให้แน่ใจว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า จากนั้น
ปัง ใครเนี่ย ประมุขเกิดเรื่องแล้ว คุณชายเสี่ยวฝานกับเย่ซางหายตัวไป ลุกขึ้น เจ้าว่าอะไรนะ พวกเขาอยู่ในโรงเตี๊ยมตลอดเวลาไม่ใช่เหรอ คุณชายเสี่ยวฝานเคยแอบหนีออกไปเที่ยวตลอดหลายครั้งแล้ว ข้าขอร้องอย่าบอกท่านแม่เลยนะ แต่ถูกพวกเราจับได้และพาตัวกลับมาทุกครั้ง ครั้งนี้ข้าก็คิดว่าจะเป็นเหมือนเดิม แต่หลังจากหาทั่วหมู่บ้านแล้วกลับไม่เจอร่องรอยเลย หน้าซีดเผือก รีบเรียกทุกคนในหอโม่โหลมารวมตัวกัน แยกย้ายกันตามหาเสี่ยวฝานและเย่ซาง พวกเราจะออกเดินทางตามไปทันที
กำแน่น ถูกเล่นงานโดยไม่รู้ตัว แต่ไม่ว่าจะเป็นฝีมือของใคร กล้ามาแตะต้องลูกของข้า ข้าไม่ปล่อยมันไปแน่
ท่านพี่คิดอะไรอยู่ ทำไมถึงให้ข้าอยู่ที่นี่
ที่นี่เป็นสถานที่สำคัญของโหโม่หลู ต้องมีคนเฝ้า เมื่อมีข่าวส่งกลับมาจะได้ลงมือได้ทันเวลา นี่คงเป็นสาเหตุที่ท่านพี่กับพี่สะใภ้ให้พวกเราอยู่ที่นี่ หันมอง ฮัดชิว ฮัดชิวอะ
พวกเสี่ยวเฟิงคงกำลังพูดถึงพวกเราอยู่
เด็กคนนี้ ข้าอุตส่าห์สร้างโอกาสให้เขาคงไม่ทำพังหรอกนะ เรื่องฝันฝันกับเย่ซางยกให้เป็นหน้าที่ของพวกเราเถอะ ฟ้าเริ่มมืดลงเรื่อยๆแล้ว ทางนี้ก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยดี
ท่านพี่ พึมพำ
พี่สะใภ้หลิวเย่คงสำคัญมากสำหรับเจ้าสินะ ห่มผ้า
ท่านพี่หนีไปเร็ว ไม่ต้องเป็นห่วงข้านะ
อะ
ลุกขึ้นกระทันหัน โต๊ะล้ม จึง
เกิดอะไรขึ้น อะ
มู่เสียเอง มีอะไรหรือเปล่า
อ๋อ นี่เป็นความลับที่เพิ่งส่งมา จิ๊บจิ๊บไม่ควรมอง พวกเจ้ารีบทำธุระให้เสร็จแล้วรีบอ่านก็แล้วกันนะ
ตอนเย่เอ๋อเขินสวยจริงๆ
ข้าวางไว้ตรงนี้นะ ปิดประตู พี่เสี่ยวเฟิง พี่เย่เอ๋อเชิญตามสบายนะ เอียด
จุง
เมื่อไหร่เจ้าจะลุกออกไปจากตัวข้าสักที คนบ้า
ชู จุกจุกจุก เร่งเดินทางหน่อยนายท่านสั่งไว้ ต้องกลับค่ายก่อนฟ้ามืด รับทราบ <laughs> พวกคนเลว ข้าไม่ควรแอบหนีออกมาเที่ยวเลย <laughs> ท่านแม่รีบมาช่วยข้าทีเถอะ ชู เดินมาช้าๆฝ่าบาทข้างหน้าก็คือทะเลสาบหลิวหมิง ใจเย็นๆตอนนี้มันเป็นของของข้าแล้วล่ะ <laughs> ภูเขาทั้งลูกก็ถูกทหารองครักษ์ของข้าล้อมไว้หมดแล้ว คิดไม่ถึงเลยสิ ตวนมู่หลิวเย่ ทุกอย่างอยู่ในแผนการของข้ามานานแล้ว เริ่มจากปล่อยข่าวเท็จให้กับผู้คนสับสน จากนั้นก็ใช้ลูกรักของเจ้าเป็นเหยื่อล่อเสือออกจากถ้ำ มีคำโบราณว่าไว้ ไม่เข้าถ้ำเสือก็จะไม่ได้ลูกเสือ เพื่อสัตราวุธแล้วครั้งนี้ข้ากดดันมาก จึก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  ไปตายซะ ตรงฟังโม่กล้าหลอกลงเขา เพื่อแอบพาเสี่ยวฝานไปด้วย
หลิวเฟิง ดูนั่น เป็นพวกตงฟางโม่หรือเปล่า
แย่แล้ว พวกเขาตามมาทันแล้วล่ะ กระโดด ฮึบ ชุบ เฮ้อ เสี่ยวฝาน เย่ซาง พวกเจ้าอยู่ในนั้นหรือเปล่า
ท่านนะ พวกเราอยู่ในนี้
พวกเจ้าหลบให้ดีนะ เดี๋ยวข้าจะพาพวกเจ้ากลับบ้านเอง ข้ามัน มีกับดัก มือธนูเตรียมยิง ทหารองครักษ์ที่อยู่เชิงเขาได้ยินความเคลื่อนไหวเลยรีบมาช่วย ฝ่าบาทเก่งกาจในการทหารจริงๆ
หลิวเฟิง สถานการณ์ไม่ดี รีบพาพวกเสี่ยวฝานไปจากที่นี่
จุ โอ้โอ้ย ชุชุ
เกิดอะไรขึ้น
ยี่เอ๋อจะดูให้ดีสิว่าคนที่เป็นแม่ทัพนำทหารมาเป็นใคร
นั่นมัน ตงฟางหลาง